สวัสดีค่ะ วันนี้มาคุยกันเรื่องผมหงอกนะคะ ทราบไหมคะว่าผมหงอกเกิดจากอะไร ผมหงอกนะคะ เกิดจากการที่เซลล์สร้างเม็ดสีบริเวณรากผมของเราเนี่ยไม่ทำงานหรือทำงานน้อยลง ทำให้เส้นผมเรากลายเป็นสีขาวค่ะ หรืออาจจะมองเห็นเป็นสีเทาได้ในเวลาที่มีการสะท้อนแสงค่ะ โดยปกตินะคะ ถ้าเป็นคนเอเชียก็จะเริ่มมีผมหงอกประมาณอายุ สามสิบถึงสี่สิบ ปีค่ะ แบบนี้เราเรียกว่ามีผมหงอกตามวัยค่ะ แต่ในบางกรณีเราจะได้ยินคำว่าผมหงอกก่อนวัย แล้วอายุเท่าไหร่ล่ะคะที่เรียกว่าผมหงอกก่อนวัย คำนิยามอายุของคำว่าผมหงอกก่อนวัยเนี่ยแตกต่างกันไปตามเชื้อชาติในแต่ละเชื้อชาตินะคะ ยกตัวอย่างเช่น ถ้าเป็นชาวยุโรปผิวขาว อาจจะนิยามคำว่าผมหงอกก่อนวัย ถ้าหากผมหงอกก่อนอายุ ยี่สิบ ปีค่ะ ถ้าเป็นชาวเอเชียจะถือว่าผมหงอกก่อนวัยเมื่อมีผมหงอกก่อนอายุ ยี่สิบห้า ปี ส่วนถ้าหากเป็นชาวแอฟริกันก็ถือว่ามีผมหงอกก่อนวัยเมื่ออายุก่อน สามสิบ ปีค่ะ คนปกติถ้าเป็นชาวเอเชียค่ะ จะมีผมหงอกเริ่มต้นเมื่ออายุประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ ปีค่ะ แบบนี้เราเรียกว่าผมหงอกตามวัย โดยส่วนใหญ่แล้วมักจะเริ่มหงอกจากบริเวณด้านข้างก่อน แล้วก็ลามไปที่ด้านหลัง แล้วก็เริ่มขึ้นมาหงอกบริเวณด้านบนนะคะ คนที่มีผมหงอกก่อนวัยนะคะ หรือในกลุ่มคนที่มีลักษณะการหงอกของเส้นผมที่ไม่ได้เป็นตามแพทเทิร์นที่ได้กล่าวไปเมื่อสักครู่นะคะ ยกตัวอย่างเช่น มีการหงอกเป็นหย่อมๆนะคะ หรือมีคิ้วที่ขาวหงอกร่วมด้วย หรือการมีผมหงอกร่วมกับมีผมร่วงด้วย แบบนี้อาจจะต้องมองหานะคะว่ามีสาเหตุหรือปัจจัยร่วมอื่นๆหรือเปล่า ซึ่งปัจจัยที่ว่านี้มีอะไรบ้าง หนึ่งนะคะ ก็คือในเรื่องกรรมพันธุ์ค่ะ คนที่มีผมหงอกในครอบครัว หรือมีผมหงอกก่อนวัยในครอบครัว คนคนนั้นอาจจะมีโอกาสที่ผมหงอกเร็วได้ค่ะ ปัจจัยที่สองก็คือโรคทางกรรมพันธุ์บางอย่างค่ะ ปัจจัยที่สามก็คือโรคที่เกี่ยวกับระบบภูมิคุ้มกันตัวเองที่เกี่ยวข้องกับเซลล์สร้างเม็ดสีที่บริเวณรากผมของเราค่ะ ยกตัวอย่างเช่นโรคด่างขาว หรือโรคผมร่วงเป็นหย่อมเป็นต้นค่ะ ปัจจัยที่สี่คือโรคหรือภาวะการเจ็บป่วยทางร่างกายบางอย่าง ยกตัวอย่างเช่น โรคไทรอยด์ที่ควบคุมอาการได้ไม่ดี โรคซีดบางอย่าง หรือการเจ็บป่วยที่รุนแรงเป็นต้นค่ะ ปัจจัยที่ห้าก็คือปัจจัยแวดล้อมอื่นๆที่อาจจะมีผลได้ ไม่ว่าจะเป็นภาวะการขาดวิตามินบางอย่าง เช่น วิตามิน บี สิบสอง สังกะสี ซิลิเนียม คอปเปอร์ ไบโอติน แคลเซียม หรือแม้แต่วิตามินดีค่ะ เพราะวิตามินเหล่านี้มีความสำคัญในกระบวนการสร้างเม็ดสีนั่นเองค่ะ หรืออาจจะเป็นการได้รับยาบางชนิด การที่ต้องสัมผัสกับรังสี ยู วี เอ และ ยู วี บี บ่อยๆ เป็นเวลานาน การสูบบุหรี่ การดื่มสุรา ความเครียดเรื้อรัง การพักผ่อนไม่เพียงพอ หรือแม้แต่ pollution คือมลภาวะทางอากาศที่เราต้องพบเจออยู่ทุกวันนั่นเองค่ะ เพราะปัจจัยเหล่านี้จะเพิ่มอนุมูลอิสระในร่างกายเรา รวมทั้งบริเวณรากผม ทำให้รบกวนการทำงานของเซลล์สร้างเม็ดสีที่บริเวณรากผมของเราได้ค่ะ ถ้าหากมีผมหงอกก็อย่าเพิ่งใจร้อนรีบดึงหรือรีบถอนนะคะ เหตุผลที่เราไม่แนะนำให้มีการดึงหรือถอนผมหงอก นั่นเป็นเพราะว่าการที่เราถอนผมหงอกอาจจะทำให้มีการอักเสบและการทำลายโครงสร้างบริเวณโดยรอบของรากผมได้ค่ะ เพราะฉะนั้นจะส่งผลให้ผมที่เกิดขึ้นมาใหม่ไม่สมบูรณ์ค่ะ และอาจเกิดผมคุดเกิดการอักเสบตามมา บางทีอาจจะไม่เกิดการงอกใหม่ ทำให้ผมบริเวณนั้นบางลงก็ได้นะคะ การปฏิบัติตัวเมื่อสงสัยว่าเรากำลังจะมีผมหงอกก่อนวัย อันดับแรกเลยคือ ควรจะหลีกเลี่ยงปัจจัยเสี่ยงที่ได้กล่าวมา ยกตัวอย่างเช่น ไม่สูบบุหรี่ ทานอาหารที่ถูกสุขลักษณะ หลีกเลี่ยงความเครียด พักผ่อนให้เพียงพอ ปกป้องผมจากรังสี ยู วี ไม่ถอนหรือไม่ดึงเส้นผม โดยอาจใช้วิธีการเล็มผมหรือย้อมผมแทน แก้ไขโรคที่เป็นสาเหตุหรือปัจจัยกระตุ้นค่ะ ถ้าหากว่าเป็นจากความเครียดหรือเป็นจากอนุมูลอิสระ การใช้วิตามินหรืออาหารเสริมบางชนิดก็อาจจะใช้เสริมได้ค่ะ การย้อมหรือการโกรกสีผมก็สามารถทำได้เช่นกันค่ะ แต่ไม่แนะนำให้ย้อมบ่อยเกิน หก ครั้งต่อปี ในที่นี้ก็คือไม่ควรย้อมถี่เกิน สอง เดือนต่อครั้งนั่นเองค่ะทั้งนี้ก็เพื่อลดการสะสมของสารเคมีบริเวณรากผมและหนังศีรษะ ซึ่งอาจจะทำให้ผมเกิดการอ่อนแอโดยไม่จำเป็นค่ะ และหลังจากการย้อมผมหรือโกรกสีผมแล้วก็แนะนำว่าควรจะดูแลผมด้วย professional shampoo หรือ treatment ที่ช่วยปิดเกล็ดผมก็จะทำให้สีผมติดได้ทนนานมากขึ้นค่ะ ผมหงอกไม่ใช่โรคอันตรายนะคะ แต่อาจจะมีผลทางด้านจิตใจกับใครหลายๆคน ใครที่คิดว่ามีปัญหาเรื่องผมหงอกก่อนวัยก็หมอแนะนำให้ปรึกษาแพทย์นะคะ ให้ช่วยมองหาว่าคุณมีปัจจัยอะไรหรือเปล่าที่อาจจะกระตุ้นให้มีการผมหงอกไวขึ้น หรือหงอกก่อนวัยได้ค่ะ เพราะสาเหตุบางอย่างถ้าหากเรารักษาหายแล้วก็อาจจะทำให้สีผมกลับมามีสีดำเหมือนเดิมได้ แต่ถ้าหากมีสาเหตุจากโรคทางพันธุกรรม หรือเหตุผลทางด้านกรรมพันธุ์ที่อาจจะไม่สามารถไปเปลี่ยนแปลงในเรื่องของยีนได้ ก็อาจจะต้องใช้วิธีการย้อมผมแทนค่ะ ปัจจุบันก็ยังไม่มีวิธีการที่จะสามารถเปลี่ยนสีผมที่จากสีขาวให้กลายไปเป็นสีดำได้ค่ะ แต่จะเป็นลักษณะของการช่วยชะลอการเกิดผมหงอก ไม่ว่าจะเป็นการรักษาสุขภาพรับประทานอาหารที่ถูกสุขอนามัย พักผ่อนให้เพียงพอนะคะ การรับประทานวิตามินหรืออาหารเสริมรวมทั้งสารต้านอนุมูลอิสระบางอย่าง เพื่อช่วยลดความเครียดในร่างกายนะคะ รวมถึงการย้อมสีผมปกปิดในปริมาณและความถี่ที่เหมาะสม ก็ยังคงเป็นวิธีที่แนะนำอยู่ค่ะ